อันนี้ก็คือปลาหิมะซึ่งเมื่อกี้เราตกได้นะครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในท้องเราเรียบร้อยแล้วมีน้ำจิ้มซีฟู้ดจากเมืองไทยมาเพิ่มรสชาติอีกต่างหากอันนี้ช่างภาพคณะเรานะครับ อันนี้ไกด์สุดหล่อมือหนึ่งของเกาหลีของพวกเรานะฮะ <laughs> มือหนึ่งตายไปแล้วอันนี้ enjoy กันมากนะครับฮัลโหลกล้องหน่อยค่ะสวัสดีค่ะอร่อยไหมคะ อร่อยมากเลยใครหนอเป็นแชมป์ตกปลาคนนี้ใช่ไหมบ้านนี้ใช่ไหมแชมป์ตกปลา ปลาอร่อยเนาะ โอ้ บ้านนี้ทานหมดตัวทุกตัวเรียบร้อยด้วยความอร่อยอร่อยนะครับ นี่ โต๊ะนี้ก็อร่อยนะ อร่อยจังเลยใครเป็นแชมป์ตกปลาได้พี่วิรุณใช่ไหม3 ตัวโอ้โหคนนี้ตกคนแรกครับคนนี้ นี่ผลงาน <laughs> นาทีเดียวก็ตกได้ตัวแรกแล้วนะครับ ไม่ถึงนาทีด้วย <laughs> นี่ครับ